ดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้สาขาระยองมีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถรุ่น L3218 นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถกันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถรุ่น L3218 เป็นรถ 32 แรงขนาด 3 สูบนะคะ ไปพร้อมกับชุดใบดันดินหน้านะคะแล้วก็ผานพรวนหลังนะคะ ตัวใบดันดินนะคะเป็นคือรถคันนี้เป็นตัวเปล่านะคะ ได้มาแบบตัวเปล่า แล้วเราก็มาติดตั้งใบดันชุดใบดันมือหนึ่งเลยนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ รถปี 63 นะคะค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ รถเพิ่งเข้านะคะ ตัวใบดันคันล่างเป็นชุดใหม่เลยนะคะค่ะสำหรับตัวรถนะคะ สีตัวรถทั้งหมดนะคะ จะเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ค่ะ สีตัวรถนะคะ รอยมาร์ก จากโรงงานยังอยู่ครบนะคะค่ะ ค่อยๆไล่ไปถึงห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะคะ ส่วนหลังคาจะเป็นหลังคาเดิมไม่แตกไม่หักนะคะ เรามาดูไมล์ชั่วโมงการทำงานกันนะคะ ไมล์ชั่วโมงการทำงานไม่ถึง 1,000 ชั่วโมงนะคะ929 927 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ค่อยๆไล่ดูไปนะคะ ตัวนี้นะคะรถรุ่น L32 ตัว ยางนะคะ ดอกยางยังสูงอยู่สวยอยู่ประมาณ 90% เลยนะคะ เป็นยางติดคู่ตัวรถมานะคะ เป็นยางของดันลอปนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ สำหรับไฟท้ายไฟเลี้ยวก็จะเดิมๆเลยนะคะ ติดมาจากโรงงานนะคะ ส่วนของท้ายรถนะคะ สีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ตัว รอยมาร์กนะคะยังอยู่ทุกจุดนะคะค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ เข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ ที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ ตัวยางฝั่งนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะ ค่ะไล่ดูไปเลยนะคะ สวยๆนะคะ รถรอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราให้ช่างมาทดสอบระบบเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องนะคะ ดูระบบไฮดรอลิกกันนะคะ ว่าทำงานปกติหรือเปล่านะคะสำหรับรถรุ่น L3218 เป็นรถค่อนข้างใหม่มากๆนะคะ ใช้งานมาน้อยปี 63 นะคะ ค่ะรถสตาร์ทติดง่ายนะคะ ชุดระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบเกียร์ปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูเพลาปั่นหลังนะคะ เพลาปั่นใช้งานปกตินะคะ เรามาดูตัว แรงดันน้ำนะคะน้ำไม่ดันนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ยังมีรอยมาร์คทุกจุดนะคะจากโรงงานนะคะ ค่ะ ควันไม่ขาวนะคะเครื่อง ปกตินะคะน้ำไม่ดันนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะค่อนข้างใหม่ปีมากๆสภาพดีมากๆเลยนะคะเป็นรถไร่ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเข้าสวนเข้าไร่ไว้สำหรับตัดยาเป็นรถอเนกประสงค์นะคะกุ้งแนะนำรถรุ่นนี้นะคะ สำหรับสวนผลไม้สวนทุเรียนนะคะแนะนำมากๆเลยนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ 063-4539224 นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะในการติดตามรับชมคลิปสวัสดีค่ะ